เม็ดเงินจริงๆนะ700,000 บาทอาคารเล็กๆขนำเล็กๆนะเพื่อให้พวกเราใครทำไร่ทำสวนแล้วมันนั่งพักผ่อน ผมบอกว่าผมไม่อยากได้ ถ้าอยากได้อยากจะให้เป็นอาคารที่ใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วเป็นอาคารที่เสริมความรู้ให้เกษตรกรหรือไว้อบรมได้สัมมนาได้ เป็นไปได้ขนาดไหน ปรากฏว่าท่านนายอำเภอประสิทธิ์ก็ประสานกับหน่วย ของพระนครเหนือ นะครับ ผมอนุสิทธิ์แล้วก็ไม่แน่ใจว่าท่านสจ.กำธรด้วยไหมนะหลายคนนะเอาลูกสตอครับเอาลูกสตอไปฝากอาจารย์ ท่านผอ.ปีชาในสมัยนั้นเราไปกัน นะครับความที่เขาเห็นเราใจมาแล้วก็เอาขนมนมเนยจากบ้านเราไปฝาก ลิงก์ออนไลน์ด่วนเลยนะไปประเทศเยอรมันเราก็นั่งประชุม ประเทศเยอรมันเห็นเรามาด้วยความตั้งใจเขาบอกว่าโอเค เขาบอกว่าให้ความร่วมมือ ประสานสถานทูตเยอรมันแล้วก็ทางเยอรมันแล้วก็พระนครเหนือจับมือแล้ววันนั้นตอบตกลงเราว่าโอเคเห็นด้วย แต่พอสุดท้ายเห็นไหมครับกลายเป็นว่าที่เห็นด้วยอาจจะวันนั้นแค่ 2-3 ล้านนะ พอเอาเข้าจริงๆเขาเห็นความตั้งใจแล้วก็ขอบคุณ คนที่มีส่วนสำคัญผมว่านั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ที่วันที่เขาประทับใจเราไฟมันดับเขามามืดแล้วเรายังรอแล้วพอเรารอเราเปิดไอ้รถกระบะเปิดไฟรถอบตรถผู้ใหญ่บ้านวันนั้นเปิดไฟแล้วพวกท่านก็ กระโดด จำได้ไหมครับที่ทุ่งนาตรงนี้ เรา ลำกระโดดให้ดูอะไรอยู่เขาประทับใจมากพอสุดท้ายเขาก็เคาะอาคารหลังนี้ให้มานะอาคารหลังนี้มาไม่ใช่ธรรมดาเพราะคนที่มาเปิดนั่งเคาน์เตอร์มานะแล้วก็ผมก็เชื่อว่าอาคารหลังนี้ เขาทำแล้วก็เขามอบให้กับทางอบต.เกาะกลาง แต่ในเวลานั้นวันที่มาเปิดผมก็ใส่ชุดกากีท่านสมเกียรติท่านอะไรเราก็ใส่ชุดกากีมาต้อนรับ ถ้าจำไม่ผิดวันนั้นท่านอาจจะเป็นถึง ตำแหน่งรัฐมนตรีศึกษาธิการเนาะ ดร.วิจิตร ศรีสะอาด ก็เสียดายท่านเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนี้นะครับเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินประเทศไทยได้เยอะ นะมาเปิดให้เรา แล้วผมก็มั่นใจว่าอาคารหลังนี้ก็ต้องตกเป็นของอบต.เกาะกลาง นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ผมอยากจะเป็นเจ้าของอบต.เกาะกลางจะอยากจะเป็นเจ้าของ อบต.เกาะกลางผู้บริหารทุกคนสมาชิกทุกคนเล็งเห็นถึงนี่นะครับ ไอ้โลอย่างเงี้ย ไม่ไหว สงสารท่านสำราญท่านผู้ใหญ่ไม่ไหวจะเอางบไหนมาอะไรมาในเมื่ออบตมีงบประมาณ 40-50 ล้าน และอาคารเหล่านี้ต้องรับผิดชอบ นะครับล่าสุดมีปัญหาเรื่องไฟสายไฟฟ้าขาดผมก็ฟันธงว่ายังไงก็ปล่อยให้ล้างไม่ได้ต้องรีบทำ ขอบคุณท่านรองนายกผมท่านเกื้อกูลน้องก็ประสานจนใช้งบประมาณ 6,000 กว่าบาทก็ได้มีไฟฟ้าใช้กันมีไมค์ได้พูด นะครับนี่คือความเป็นมาความตั้งใจของอบต.เกาะกลางเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเองก็ซื้อรถตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คิดว่าเดี๋ยวเราตัดหญ้าที่สนามใหญ่กับสนามพวกนี้เราก็ต้องมาตัดแล้วก็พยายามทำโครงการตรงนี้ให้เป็นศูนย์การออกกำลังกายเป็นศูนย์ที่2ของตำบลเกาะกลางเพราะทุกอย่างพร้อม นะศูนย์ใหญ่ก็อยู่หน้าอบต.เกาะกลางแต่อันนี้อาจจะศูนย์ที่2นะครับเพราะฉะนั้นรถตัดหญ้าอะไรก็เอามาตัดได้แล้วก็
นั่นมันลังหมาในการบ่ไม้กู้นั่น
เผลอๆก็ให้พนักงานอบต.เกาะกลางเนี่ยมาตัดหญ้าให้ มาดูแลให้ ทางผู้ใหญ่สำราญทางสรรพชิตท่านถาภูมิ นะผมก็เชื่อว่าทุกอย่างเราไม่ทิ้งกันเราจะไม่คิดว่านี่คือฝ่ายปกครองนี่ฝ่ายนู้นนี่นั่นไม่ได้ ต้องประสานกันได้หมดแล้วก็ยังย้ำกับโรงเรียนท่านผอ.ทางร่าหมาดนะครับ ยังไม่คุ้นเคยนะ ด้วยความเคารพท่านครับยืนยันว่าอบต.เกาะกลาง คิดอยู่เสมอว่าโรงเรียนร่าหมาดก็คืออบต.เกาะกลางอบต.เกาะกลางก็คือโรงเรียนร่าหมาด นะครับพวกเราทำงานกับเครือข่ายเกาะกลางคลองยาง
ครับวันนี้
ทำกันเต็มที่
โครงการส่งเสริมสุขภาพ
นะครับเที่ยวนี้
กายและสุขภาพจิตผู้สูงอายุ
ผมลงมาดูแลเองนะครับก็ แบ่งเม็ดเงินงบประมาณ
รามาขุนสมุทรครับ
ในการจัดกีฬา
จัดขึ้นวันที่ 29 สิงหาคมวันนี้นะครับ
จากปีที่แล้วรู้สึกจะประมาณสักหมื่นปีนี้ได้ไป
ณ
21,000 เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหมื่น
สวนป่า
นะครับผอ.ก็เลยบอกขอบคุณนายกมากไม่ต้องชักกระเป๋าเองแล้ว
ทุ่งโคกแคโอเคอาคาร
ดีใจว่าได้เม็ดเงินงบประมาณเพิ่มขึ้น
เฉลิมพระเกียรติ ทุ่งโคกแคครับ
นะ ก็ ทุกอย่างก็หมายถึงว่าทางอบต.เกาะกลางเนี่ยให้ความสำคัญทั้งหมด
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันผู้สูงอายุผมบอกว่ายังไงผมก็ต้อง